สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันนอกจากทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอย เส้นเดียวกันจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจากหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าระบายมื้อนี้วันจันทร์วันที่21เดือน10เดือนตุลาคมจะ2567จ้ามื้อนี้ก็ มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับผลฮั่งเส็งเช้าบ่ายของวันศุกร์ที่ผ่านมาจ้ะสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ฮั่งเส็งเช้าบ่ายนี่คือแอดจอยเอาเด่นรองลงเนาะสำหรับรอบเช้าเด่นลักนี่คือได้5กับ4สำหรับเด่นรองของเฮาคือให้ไปที่เด่น6กับ8วิ่งลูดจ้ะสำหรับรอบเช้า สำหรับผลจ้า994บนโอ้โห เด่นรองเด่นลักมาเต็มเต็ม9449ถ้าจับคู่นี่ถือว่าปังสำหรับ2ตัวล่างจะ8 4 4บน4ล่างสูตรลักมาเต็มเต็ม4เด้งบนล่างเลยโอ้โห สำหรับ เด่นรองของเราเด่น8วิ่งรูด8มาแต่กับบริจับหาย8 4 4 8เด่นลักเด่นรองใส่กันเนาะโอ้โห จับคู่พลาดไปจากเขาเด่น8วิ่งรูด8จ้ะสำหรับ รอบ เสา สองตัวล่างจะโอ้โหสำหรับสูตรลักมาเต็มๆเลยทางบนทางล่างเวลาบ่เอาก็คือแบบ เด้งมาดีดี สำหรับรอบบ่าย9กับ1วิ่งรูดสำหรับสูตรลักคือ2กับ1 1ชน สูตรลักสูตรรอง ผลของรอบบ่ายบนออก411มาเลขเบิ้ลอีกจ้ะ11สำหรับสูตรลักก็ได้11สูตรรองก็ได้1ชน มาเบิ้ล11 11บนนี่จับคู่พลาดไปน้องเจ้าโอ้โหถ้าจับก็สิได้อยู่เด้อ11แต่บริจับเลขเบิ้ลให้ เด่น1วิรุธ1มาใส่วิ่งใส่รูดนำ1ไปวิ่งไปรูด11บนเต็มเต็มล่าง01 01กับตัวเดิมอีก บ่ได้จับหายเนาะงวดวันที่17 0110เสาใบ มาเต็มเต็ม วันนี้บ่ได้จับ01เขามา01ได้อีกโอ้ยยอมค่ะคุณฮั่งเส็ง ตัวที่จับให้กับบ่มาเนาะจ้ะมาแต่ตัวเก่าๆตัวเดิมๆซ้ำๆแอดจอยกับบ่มัก จับตัวเดิมอีก สำหรับรอบบ่ายข่าวเด่น1วิ่งลูด1จะไส้วิ่งไส้ลูดของเฮาฐานำ1ไปวิ่งไปลูดรอบบ่ายเด้งบนล่างจ้าโอ้โหสำหรับตัวประกบคู่นี่ถือว่า ผ่านไปทางเช้าทางบ่ายเลยเนาะสำหรับสูตรลักสูตรเดิมนี่คือ4คู่เต็มๆเลยทั้งเช้าทั้งบ่ายโอ้โห จับคู่พลาดไปสำหรับสูตรลองค่ะ ซับขาหลอกเก่งอยู่เด้อหุ่นฮั่งเส็งนี่ ต้องเถื่อให้สูตรลักไปสูตรลองให้สูตรลองไปสูตรลัก สำหรับแนวทางวันที่21มื้อนี้ลุ้นกันต่อจะแนวทางสีมาหายตามสูตรหรือบ่อันนี้ รอลุ้นอีกที่หนึ่งละค่ะเราจะจังไรการเบิ่งไว้เป็นแนวทางจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้ามีรูดจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละค่ะเนาะถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ งวดก่อนเข่าเด่นวิ่งรูดซ้ายวิ่งซ้ายรูดคือ ปังอยู่เนาะจับขู่พลาดไปทางเสาทางบ่าย มากับมาแต่ตัวเก่าค่ะ สำหรับ ฮั่งเส็งวันนี้รอบเช้าให้ไปที่เด่นมื้อนี้ขอเอาสูตรลักละกัน 4-3 วิ่งรูด สายวิ่งสายรูดมักตัวได้ชอบตัวได้นำไปวิ่งไปรูดได้จ้า จับคู่เด่น4วิ่งรูด4รอบเช้า40 41 48 49 47 30 31 38 39จ้ะ คู่เด่น34สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดไปที่7และ6วิ่งรูดจ้า จับคู่7 74 71 70 78 79รอบบ่ายเด่น6วิ่งรูด6จับคู่6 4รอบเช้ารอบบ่ายระวังเด้อจากคู่เด่นของเราสามารถมาได้ทั้งเช้าและก็บ่ายจ้าระวังแนวทางสลับเด้อจ้า6 4อย่าง6 4 4 6นี่คือไอ้จอยจับใส่เด่นบ่ายใส่เด่นเช้าจ้ะสิได้4 6 6 4แต่ว่า4 6อยู่รอบเช้าบ่ได้จับหายถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จ้า แนวทางหุ้นนี้เคหุ้นฮั่งเส็งจ้า ระวังคู่เด่นรอบเช้ารอบบ่าย อันนี้คือตัวที่อยากให้ระวังนิดหนึ่งจ้ะ60 68 69เพราะบางเถื่อบางครั้งตัวที่ประกบคู่ตัวที่ไอ้จอยคำนวณที่จับคู่นี่อาจสิบ่มาอาจสิมาคู่เด่นบางเถื่อบางครั้งเขาสิสลับมา4คู่เด่นเช้าบ่ายก็คือประมาณนี้จ้ะ4 7 4 6 3 7 3 6 3 6 3 7 4 6ประมาณนี้36ประมาณนี้สำหรับคู่เด่นอันนี้คืออยากให้ระวังนิดหนึ่งจะสำหรับคู่เด่น สำหรับ สายเจาะเนาะ ตัวที่อยากให้ระวังนี่คืออีกหนึ่งเทคนิคจ้ะ สำหรับหุ้นฮั่งเส็งกับหุ้นนิเคอิจ้ะ สำหรับ รอบบ่าย ขอเน้นไปที่61กับ64อย่าง63 36เช้าบ่ายนี่คือบริจับหายเลย70 78 39 30 41 47สำหรับ48 49รอบเช้านี่คือตัวเดิมเนาะมือนี่จับให้ตัวเดิมหวังว่าสีมาตัวเดิมให้อีกละกันเนาะจ้าเวลาจับตัวเดิมกับบ่มักมาเวลาบ่จับตัวเดิมก็มักมาดีดีหูซึกว่า หูทางแนวหูแนวทางของ ไอ้จอยคักสำหรับฮั่งเส็งนี่โอ้โห สำหรับฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าจะได้ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางจากแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะมื้อนี้ขอให้มาปังๆละกันจ้าวันแรก ของอาทิตย์จะสำหรับฮั่งเส็งจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า